ฟิล์มกระจกกันรอยสำหรับ iPhone 13 ที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภี Focus Ultimate Glass ตอนนี้นะคะก็เรียกได้ว่าฮิตกันแบบฉุดไม่อยู่กันเลยทีเดียวกับ iPhone 13 ที่บอกเลยว่าสั่งจองกันทั่วบ้านทั่วเมือง คนไทยเป็นคนรวย ใครบอกว่าเราจนไม่มีค่ะ วันนี้นะคะเราก็เลยมาแนะนำสิ่งดีๆค่ะ ที่ช่วยปกป้องหน้าจอเพื่อนได้แบบสุดฤทธิ์สุดเดชเลยทีเดียวค่ะ ถืออยู่ในมือแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะ iPhone 13 ค่ะ ปกป้องด้วยตัวเองเลยค่ะ ไม่ใช่นะนี่ค่ะฟิล์มกระจกกันรอย Focus Ultimate Glass นั่นเองค่ะ ซึ่งตัว Ultimate Glass ของเรานะคะ ทาง Focus เนี่ยได้เคลมว่าเป็นฟิล์มที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีด้วยคุณสมบัติความยืดหยุ่นที่รองรับแรงกระแทกได้ถึง 2 เมตร ป้องกันรอยขีดข่วนได้มากถึง 3,000 ครั้ง คือบอกเลยว่าแบบฉันขีดยังไงฉันก็ไม่เป็นรอยเลยสำหรับสาวๆนะคะที่มีกระเป๋าที่แบบหลุมดำอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยฉันล้วงอะไรเข้าไปแล้วของฉันหายตลอดหาไม่เจออะไรอย่างเงี้ยโทรศัพท์เราอยู่ในนั้นก็อาจจะเป็นรอยได้นะคะทุกคน แต่พอมีตัวนี้นะคะ ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ จะหลุมดำแค่ไหนดึงออกมาก็ไม่เป็นรอยค่ะงงแล้วสิคะว่าแบบเอ๊ะขูดถึง 3,000 ครั้งเลยเหรอ วันนี้นะคะ เราก็จะมาขูดกันถึง 3,000 ครั้งกันเลยทีเดียวค่ะ ไม่เหนื่อยเนาะวันนี้นะคะเราจะมาทดสอบการขีดข่วนให้ดูค่ะว่ามันไม่ได้เป็นรอยจริงๆนะ ตัวนี้นะคะเราก็จะใช้แปรงทองเหลืองค่ะ ที่ปกติแล้วเนี่ยทำให้เป็นรอยง่าย ๆ มากเลย แล้วก็จะขูดให้ทุกคนดูเลยนะคะ ว่าแบบเอ้ยมันไม่เป็นรอยโอ้ยเสียวฟันอะ <laughs> เนี่ยอ่ะดับหน้าจอให้ดูเลยนะคะ นี่ค่ะ พอเช็ดแล้วก็ไม่เป็นรอยอ่ะทุกคน พอเราเช็ดออกมาแล้วเนี่ย หน้าจอก็ยังเรียบเนียนใสเหมือนเดิม touch ได้แบบลื่นปืนลื่นปืนเหมือนเดิมเลยทีเดียวค่ะ ด้วย coating พิเศษจากโฟกัสนะคะ บอกเลยว่าแบบทำยังไงก็ไม่เป็นรอยค่ะ มีแค่รอยเปื้อนเช็ดก็หายแค่นั้นเลยดีหนึ่ง และสิ่งที่ดีงามเลิศเลออันดับหนึ่งเลยนะคะ ก็คือการรองรับแรงกดได้มากถึง 2 เท่า เคยเป็นไหมคะเวลาที่แบบใช้โทรศัพท์ตรงขอบขอบน้องเป็นขอบแตกพอตกปุ๊บขอบเป็นรอยจอแตกน่าหงุดหงิดกันเลยทีเดียว แต่โฟกัสนะคะเขามี Stretch Plus Technology ค่ะ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่จะช่วยเปลี่ยนแปลงโมเลกุลให้เป็นกระจกกันรอยที่แข็งแรงกว่าปกติทำให้เขาสามารถรองรับแรงกดได้มากถึง 2 เท่า แล้วก็มากกว่ารุ่นอื่นด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะมีเฉพาะที่โฟกัสเท่านั้น ที่สำคัญแล้วเนี่ยเจ้าตัว Ultimate Glass ของเรานะคะเขามีรับประกัน 1 ปีเต็มค่ะ คือบอกเลยว่าใครซื้อฟิล์มไปใน 1 ปีนี้แล้วแตกเนี่ยสามารถไปเปลี่ยนได้ฟรี 1 ครั้งเลยนะคะทุกคน คือกว่าจะแตกอะเธอพอแตกเสร็จปุ๊บเปลี่ยนใช้งานได้แบบยาวๆกันเลยทีเดียว คุ้มยิ่งกว่าสำหรับคนที่สงสัยนะคะว่าเจ้าน้อง Ultimate Glass ของเราเนี่ยติดตั้งง่ายหรือเปล่า แข็งแรงขนาดนี้การติดมันจะแบบยากหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยไม่ยากเลยเธอไม่ยากจริงๆแค่เช็ดกะแกะติดค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปสาธิตวิธีการติดเลยนะคะ โดยใช้เจ้าตัว iPhone 13 Pro Max นั่นเองค่ะ มาเราจะมาดูกันนะคะ ดึงเจ้าตัวโฟกัสออกมาค่ะ อันดับแรกนะคะเราใช้ cleansing wipe ในการเช็ดหน้าจอค่ะทุกคนเช็ดให้มันสะอาดเลยนะคะเราก็ใช้ผ้าแห้งที่เขาแถมมาในเนี้ยเช็ดต่อแถบค่ะเราดึงที่แถบออกมานะคะแล้วก็เก็บฝุ่นค่ะคือบอกเลยว่าขั้นตอนนี้สำคัญมากๆต่อมานะคะคือดึงแผ่นอะคริลิกออกมานะคะกะให้มันตรงกับรอยบากนะคะแล้วก็เกล็งให้ดีหลังจากนั้นค่ะก็ติดด้านบนแล้วก็รูดลงมาเลยค่ะแล้วเขาก็จะไล่ฟองอากาศได้แบบอัตโนมัตินี่ไงเป็นไงล่ะเทคโนโลยีสุญญากาศของเราเท่านี้นะคะเราก็จะได้ฟิล์มที่สวยใสไร้รอยของเราแล้วนะคะปกป้องได้แบบขอบจอขอบสุดแต่คือต้องบอกก่อนเลยแหละว่าบางคนอาจจะมีคิดว่าเฮ้ยเธอหน้าจอของ 13 Pro Max กับ 12 Pro Max เนี่ยมันมีความเหมือนกันเราใช้ฟิล์ม Ultimate Glass ของ iPhone 12 เนี่ยใช้ได้ไหมคือบอกเลยค่ะว่าใช้ด้วยกันไม่ได้นะคะเนื่องจากรอยบากตรงนี้นะคะจะแตกต่างกันค่อนข้างมากเลยค่ะเวลาแบบติดตัวเก่าไปแล้วเนี่ยมันก็จะไม่เป็นทรงเขาอะเนาะซื้อให้ถูกรุ่นดีกว่าคือบอกเลยนะคะว่าที่เรากล่าวมาข้างต้นเมื่อกี้เกี่ยวกับเรื่องรอยขีดข่วนหมดเลยนะคะหลายคนอาจจะสงสัยว่าแบบจะแสดงผลคุณภาพชัดหรือเปล่านะบอกเลยว่าหน้าจอของ iPhone 13 เป็นยังไงนะคะการแสดงผลออกมาก็จะเป็นสีแบบนั้นเลยค่ะสีสดชัดแจ่มเหมือนเดิมยิ่งไปกว่านั้นนะคะความที่น้อง 13 Pro Max ของเรานะคะรองรับค่า refresh rate ได้มากถึง 120 Hz คนอาจจะคิดว่าแบบเฮ้ยพอเราติดฟิล์มไปมันจะทำให้การทัชของเราเนี่ยหนืดหรือเปล่าไม่บอกเลยว่าแบบหายห่วงค่ะตัวนี้ทัชลื่นได้เหมือนเดิมเธอจะทำแรงเท่าไหร่ก็ได้เพราะว่าฟิล์มมันไม่แตกไงตอนนี้นะคะ Ultimate Glass ของเราได้ผลิตมารองรับ iPhone 13 ทุกรุ่นแล้วค่ะอัปเดตแล้วหนึ่งจะมินิจะธรรมดา Pro หรือ Pro Max เขามีให้หมดค่ะอย่าลืมไปซื้อกันนะคะทุกคนยิ่งไปกว่านั้นเขามีโปรโมชั่นพิเศษให้ลูกค้าใหม่ด้วยค่ะเพียงแค่กดเข้าไปในเว็บไซต์ focusshield.com แล้วก็กรอกโค้ดด้านล่างนี้จะสามารถซื้อฟิล์ม Ultimate Glass ได้ในราคา 499 บาทจาก 690 บาทอะทุกคนเท่านั้นยังไม่พอนะคะถ้าเพื่อนๆซื้อตัวนี้แล้วต้องการการปกป้องครอบคลุมแบบทั่วถึงกว่านั้นเนี่ยนี่เลยค่ะแนะนำเป็น Ultimate Glass แถมฟิล์มกระจกกันรอยเลนส์กล้องด้วยค่ะทั้งหมดนี้นะคะจะลดราคาเหลือเพียง641 บาทเท่านั้นจากราคาเต็มๆของเขาอยู่ที่980 บาทลดหลั่นสนั่นหวั่นไหวกันไปเลยค่ะรีบไปกดกันนะคะทุกคนเทปนี้ก็ประมาณนี้นะคะใครที่สงสัยอยากสอบถามอยากแชร์อะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันที่ข้างล่างได้เลยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะวันนี้เราก็ไปก่อนแล้วบ๊ายบายอย่าลืมซื้อ Ultimate Glass นะคะทุกคน